พี่น้องปลาตัวนี้ครับ ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายในประเทศต่างประเทศนะครับ สวัสดียามคืนนะครับ พี่น้อง ผมมาใส่เบ็ดไว้ครับ ตอนแลงบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับเนื่องจากฝนตกนะครับ หาปลาโตเปิดกล้องนะครับใส่เบ็ดอยู่ประมาณ50คันพี่น้อง เกือบสิบ่ได้เปิดกล้อง นี่ครับได้ยินเสียงมันดิ้นตาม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 อยู่นี่ แต่เบิ่งมันยังอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยยามเบ็ดเถียวแรกครับพี่น้อง ว้าปลายังวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้โดนบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นแม่เบิ่งนะครับผม พี่น้องเขาเบิ่งก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามไปด้วยครับแม่ย่านแต่บ่ได้เปิดกล้องนะครับผม ยามเบ็ดได้ประมาณ20คันแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแม่เบิ่งเบิ่งครับพี่น้องโอ้ย ลุ้นนำกันครับปลายังครับผม โอ้ คือปลาดุกแท้ โอ้ปลาดุกนี่ปลาดุกนี่ ปลาดุกนี่พี่น้อง ปลาด ยังไงเลยครับ โอ้ปากมินมินซ้ำ เป็นไงเนาะ หนึ่งสองสามโอ้ พี่น้อง ว้าวตัวปลาดุกครับ ว้ายพี่น้อง ปลาดุกนาปลาดุกนา ตัวแรกแหกหมานเลยครับผม อ้วนตุ๊บนะแม่พี่น้อง ปลาดุกนาอย่างนี้ตัวนี้ครับแก โอ้โห อ้วนตุ๊บเลยครับผม เห็นไหมพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานเลยครับผม ห้องออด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 เลย ปักน้อยเดียวพี่น้อง โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วาสนาบุกเพิง มาแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงกันครับใส่ถุงเราค่อยนับหนึ่งเนาะ โอ้ตัวปลาดุกน้ำไง มันที่เขาหายจีแล้วเนี่ย เอาไปปักคำไปปักละอีละ โอ้ ถุงกับขอดไว้ดีเห็นเว้ย จับเอาเลยจริงหึ เอา โอ้พี่น้อง ปักมินมินนึงครับแต่ว่าถึงหนวดเหนียวเหนียว ใหญ่แฮงครับ ใหญ่แฮงตัวนี้ อ้าว นับหนึ่งแล้วครับผม นับหนึ่งแล้วครับ นับหนึ่งแล้ว สุดยอด สุดยอด มาแล้วครับผม มาแล้วครับ ไปต่อ ไปต่อ